โรงพยาบาลอบจภูเก็ตจับมืออสมหมู่ เจ็ด ตำบลรัษฎา ลงพื้นที่คัดกรองเชิงรุก พร้อมเน้นย้ำให้ประชาชนการ์ดอย่าตก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่ชุมชนท่าเรือรัษฎา โรงพยาบาลอบจภูเก็ตร่วมกับอสมหมู่ที่ เจ็ด ตำบลรัษฎา ลงพื้นที่ตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า เชิงรุกในชุมชน โดยบุกเบิกใน สาม พื้นที่แรกได้แก่ ชุมชนซอยท่าเรือรัษฎา ชุมชนซอยแม่กวน และเคหะซอย สิบสาม เพื่อตรวจคัดกรองสมาชิกในแต่ละครัวเรือนว่าเป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงหรือไม่ เช่น มีคนเดินทางกลับจาก สิบเจ็ด จังหวัดกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ มีคนสัมผัสหรือใกล้ชิดกับกลุ่มเสี่ยงหรือไม่ หรือมีคนที่มีอาการเข้าข่ายป่วยเป็นโควิด สิบเก้า หรือไม่ ซึ่งเป็นมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในเชิงรุก เพื่อเป็นการลดอัตราจำนวนผู้ป่วย
สวัสดีครับวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขอบจภูเก็ตนะครับร่วมด้วยกับอสมในชุมชนนะครับพื้นที่หมู่ที่เจ็ดนะครับลงคัดกรองเชิงรุกนะครับเพื่อค้นหากลุ่มเสี่ยงนะครับของโรคโควิด สิบเก้า นะครับกลุ่มเสี่ยงนะครับอาทิเช่นนะครับเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงนะครับสิบเจ็ด จังหวัดนะครับหรือไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนยันโรคโควิด สิบเก้า นะครับหรือว่ามีอาการเจ็บป่วยนะครับลงพื้นที่คัดกรองตามบ้านและก็ชุมชนที่มีกลุ่มเสี่ยงนะครับเพื่อสอบถามอาการดังกล่าวนะครับโดยถ้าเกิดว่าใครที่มีอาการดังกล่าวนะครับหรือเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับอสมหรือว่าผู้นำชุมชนนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะครับสอดส่องชุมชนนะครับเพื่อให้ปลอดภัยจากโควิดโดยเร็วนะครับ